โอ้ คือใหญ่แท้นี่ เหลืองงามล่ามตาเลยตัวนี้ เอา สิพาพี่น้องมาเบิ่ง เห็นมันเหลืองงามอารามงามตาสิอย่าว่าบาปเด้อพี่น้องกินได้เด้อผักอันนี้เด้อ โอเคครับเดี๋ยวบ่าวสกลสิพาไปเบิ่งครับว่ามันคืออหยังครับบ้านนี้ โอ้ ในการ สวัสดีครับพบกับผมครับบ่าวสกลคนสว่างครับผม แรงงานไทยในอิสราเอลครับผม มื้อนี้สิพามาหาอยู่หากินครับ กับจักรยานคันคู่ใจครับมื้อนี้ ครับผม มื้อนี้สิพามา หาอยู่หากินเก็บผักครับผมไปกินกับ ลาบนะครับผมเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อน ครับ นี่ครับ เห็นเรื่องอารามงามตาดีครับผม อย่าว่าอย่างสั้นสิครับ มาอยู่นี่นะครับ ไอแรงงานไทยเพิ่นพากินครับผม นี่ก็คือ ผักกาดหินพี่น้องผักกาดหินบ้านเฮาเหลืองงามเลยครับ เป็นผักเกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับ แต่ว่าคนไทยอาจจะเอาไปลองกินแล้วมันคล้ายๆกับผักกาดหินบ้านเฮานะครับ โอเคมื้อนี้ผมจะพา มาเก็บ ผักกาดหินไปกินกับ ลาบไก่เนาะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ โอ้เหลืองงามลามตายดีปะ ครับผมเดี๋ยวเราเข้ามาเก็บกันเลยครับ ผักกาดหินครับผม โอ้อยู่นี่คือน้ำไหลใช่นี่ แก่แล้วนี่เนาะตัวนี้ ยอดอ่อนๆบ่มีบ่เหรอ เดี๋ยวย่างหาเรื่อยๆครับ นี่ครับ นี่พี่น้องนี่ผักกาดหินบ้านเฮาครับผมเนาะ ครับ เดี๋ยวหาเก็บเรื่อยๆครับ เอาถุงมาใส่พร้อมมือนี่ มันเป็นดอกแก่แล้วเดี๋ยวหาบ้าง ที่มันบอกแก่พี่น้อง ต้นน้อยๆเนาะ ครับผม กินได้นะครับเนาะกินได้ครับผม เนาะ เดี๋ยวสิหาว่า บ่าวสกลขี้ตัวเนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวเด็ดให้กินเบิ้งเลยครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ หวานพี่น้อง เอาถุงมาให้พร้อม โอเคครับ เดี๋ยวเก็บกันครับบัดนี้ กินกับลาบไก่แซ่บๆครับ เอาไป คั้นส้มก็ได้เด้อพี่น้อง คั้นส้ม ก็ได้คือกัน เนาะนี่ครับมีแต่ยอดงามๆ ครับผม หลายเดี๋ยวผมหาว่างตั้งกล้องก่อนพี่น้องแป๊บหนึ่ง เนาะจะได้เก็บ แบบสบายใจเลย ครับ ผักกาดหินครับผม ผักกาดหินบ้านเฮา เป็นผักจากธรรมชาตินะครับผม เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เดี๋ยวผมมาหาเลือก เก็บว่างที่ บ่มีรั้ว กันนะครับผมเนาะที่มาเก็บตรงนี้ ครับผม ขออนุญาต ตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้อง มาผู้เดียวครับผมมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดของบ่าวสกลนะครับ ครับผม ครับ ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมเนาะ ผักกาดหินพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนบัดนี้ เนาะ งามๆเลยครับ เก็บกับลาบครับผม ลาบไก่ มีไก่นะพี่น้อง ยอดอ่อนมัน กินในต่างแดนนะครับผม เอามีดมานำอยู่แต่ว่า มันหักง่ายอยู่พี่น้องมันกรอบอยู่ เอาไปเห็ดส้มผักก็ได้นะครับเห็ดส้มผักก็ได้ นะครับงามเลยเอาเห็ดส้มผักก็ได้พี่น้อง ยอดอ่อนๆนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ผักกาดหินครับผม เอาไปคั้นส้มกับ โอเคอยู่นะครับกินได้อยู่แต่ว่ามันจะแข็งจังหน่อยครับผมต้องเอาไปตากแดดให้มันเหี่ยวก่อน ครับด้วยกัน ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บหลายๆครับเดี๋ยวจะเอาไปคั้นส้มให้พี่น้องเบิ่งครับ ขอขึ้นมาบ้างสูงๆไปแล้วครับ เอายอดอ่อนๆมันครับผม โอ้ เต็มถุงโปรแล้วครับ ผมเชื่อว่าแรงงานไทยในอิสราเอลต้องเคยกินครับผมนี่เนาะ ผักกาดหินอยู่แคมป์เก้า บ่าวสกล อยู่ ไอแคมป์วัดป่าเคยเห็นอยู่แต่บ่ฮู้จักครับมาอยู่ฟาร์มไก่ไข่เพิ่นพากิน ครับแล้วก็มีอีกผักหนึ่ง ผักนอกว่าท่านเดี๋ยวผักนอกจังมือเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง ผักนอกผมไปกิน มื้อก่อนครับผมออกไป เล่นกับแรงงานไทยในอิสราเอล ครับเอา ไข่ไปแลกเอามาหุงมากินครับเพิ่นว่าผักนอกครับกินคล้ายๆผักนอกเลยครับแซ่บคือกันครับผม เดี๋ยวผมจะให้เก็บไปหลายๆสิไปให้ไอ้เพิ่นเห็ด ให้เพิ่นเห็ดไอ้ ส้มผักครับผมส้มผัก แซ่บคือกันครับ นี่นะครับ โอเคหลายๆแล้วครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งสวน ผักนอก ไอ้สวนผัก ครับผมนี่เนาะ มากับจักรยานคู่ใจพี่น้อง ขออนุญาตขี่จักรยานนะครับผม กับโบไกลครับที่ผมมาเนาะอยู่ใกล้ๆฟาร์มไข่ไก่น่ะ งัวครับผมงัวภูเขาครับผม แม่นเมื่อครับเหลืองๆนี่ดอกเหลืองๆนี่ ครับกินได้นะครับผมเนาะ กินได้เอาเดี๋ยวพาเบิ่งทางใต้ก่อนทางใต้ก็มีนะครับ นี่ โอ้อยู่พี่ก็งามเหมือนกันนี่นี่ครับ โอ้อยู่นี่ก็งามเหมือนกันนี่ พูดนะ เหลืองงาม ครับพูดนะ นี่ก็เป็นถนนแล้วครับนี่ เป็นถนนแล้ว แต่บ่ออกไปครับผม บ่ออกไป ครับ นี่นะครับ หาอยู่หากินในต่างแดนครับผม บ่าวสกลคนสว่างครับผม เดี๋ยวสิพา ไปเบิ่งต้นผักกระเดา ต้นผักกระเดาตอนผมมาใหม่ๆเนาะ กะเอาไปใส่กับอ่อมเนื้ออ่อมไก่เนี่ยครับ หลายๆอย่าง ครับผมก็ ตอนนี้ มันสละใบทิ่มแล้วเนาะนี่ครับต้นผักกระเดาครับผม นี่ครับเห็นตะกร้านนี่แหละครับผม ตอนนี้ มันเป็นหน้าหนาวครับสลัดใบทิ่มหมดแล้วครับผม ผักกระเดา นี่วางนี้ให้งามโอ้ยอูว่ะ วางนี้ให้งามพี่น้องแต่ว่าเข้าไปบ่ได้ มันมีลวดหนามนะครับนี่ มีลวดหนามครับนี่ ก็เลยบ่รอดเข้าไปครับผม ครับ นี่ครับ นี่ โอ้งาม พอสำนี้แหละครับผม ได้พอไป กินกับลาบไก่เฮาครับผม กินกับลาบไก่ แล้วก็จะเอาไปให้ไอ้เชฟอาทิตย์ คั่นส้มผักครับผมเราคั่นเทื่อนึงแล้วแซ่บครับผม ส้มของเราอยู่แซ่บของเราอยู่ครับผม นี่ครับ บริเวณฟาร์มไก่มาฮอดฟาร์มไก่ผมแล้วครับ ครับนี่ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดผมนะครับวันหยุดผมบ่าวสกลคนสว่างนะครับมื้อนี้หยุดอยู่2ท่านนะครับ หยุดอยู่2คนแรงงานไทยครับผม บรรยากาศท้องฟ้าก็น่าจะเข้าหน้าฮ้อนเต็มตัวแล้วครับตอนนี้เนาะหลังจากฝนตกมาบักเห็บตกหลายโอ้หลายอย่าง ขออนุญาตนะครับ ข้ามหัวนะครับผม โอเค โอเคนี่ก็เป็นด้านหน้านะครับผม ด้านหน้าของฟาร์มไก่แต่ว่าผมจะพาเข้า โอ้ด้านหลังเข้าได้บ่เนาะโอ้ด้านหลังเข้าได้บ่ เดี๋ยวไปเบิ่งด้านหลังเข้าได้บ่ เขามาซ่อมแล้วบ่ครับผม นี่ก็เป็นบริเวณฟาร์มไก่ของบ่าวสกลครับผม ที่ทำงานอยู่นะครับ ข้างหลังน่าจะเข้าไปได้เดี๋ยวพาขี่จักรยาน มาเบิ่งนี่ก็เป็นที่พักของแรงงานไทยนะครับที่อยู่ข้างหน้า ตรงนี้ก็จะเป็น ถ้าเป็นหน้าฮ้อนจะเป็นสวนผักนะครับผมเนาะ ผักไอ้หลายๆผักเลยครับผม บรรยากาศ ฟาร์มไก่ ข้างๆจะมี ฟาร์มวัวนมนะครับเนาะเป็นของคีบูธแต่ว่าบ่รู้จักกันหรอกครับ คือบ่ได้ไปมาหาสู่กันแน่นอนเพราะว่า ให้เบิ่งครับผมฟาร์มไก่ผมจะอยู่สูงนิดนึงครับ จะเป็นทางหัวอาหารครับผม ทางหัวอาหาร ตรงนี้เป็นว่างทิ้งไก่ตายครับไก่ที่ตายที่เขาเก็บออกจากมือมาทิ่มนี่ครับ นี่ครับ ว่างนี้ก็จะเป็นฟาร์มวัวครับผมนี่ครับ ฟาร์มวัวนมครับ เป็นฟาร์มวัวนม เป็นของคีบูธของรัฐบาลนะครับเป็นของรัฐบาลฟาร์มใหญ่ละใหญ่แห้งครับพี่น้อง งัวบ่ต่ำกว่าหลายพันตัวอยู่นี่ ครับผม โอเคประตูด้านหลังปิดแล้วครับ สิพยายามถ่าย คลิปนะครับผม หาเวลาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง วิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลนะครับผมเนาะ ตอนนี้ผมก็อยู่ฟาร์มไก่ไข่กะสิบ่ค่อยมีว่างถ่ายกะสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้กิน ครับผม ประมาณนี้ แต่ตอนนี้กำลังจะเข้าไปทางในแล้วครับ ขี่จักรยานครับผมจักรยานคู่ใจครับ จักรยานไฟฟ้าครับผม คันนี้ถ้ามันพังก่อนนะครับสิเอากลับไปไทยนำนะครับผมจะเอากลับไปไทยนำ ครับผม โอเคครับ ก่อนเข้าก็ต้องมีรหัสส่วนตัวนะครับนี่ครับกดรหัสส่วนตัวนะครับแต่บ่ให้เบิ่งนะครับผมกดรหัสก่อน นี่ ได้ยินเสียงแล้วครับสี่ติดครับผม ติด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 ครับประตูเปิดครับผม เดี๋ยวที่ปลุกคน เห็ดไอ้ ส้มผักนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นบักนาวนะครับผมต้นบักนาวต้นบักส้ม ครับบักนาวอยู่นี่ก็บ่ได้ซื้อนะครับนี่ครับต้นบักนาว ครับผม เดี๋ยวไปปลุกคนเห็ดส้มผักกันครับ แป๊บหนึ่ง เฮีย เฮีย